ผัด
อันนี้แกงจืด
ต้มส้มสับปะรด
ต้มส้มสับปะรดนะคะอันดับ
ใส่หมูสามชั้นก็เอิญ
ใส่หมูสามชั้น อันดับแรกใส่สามเกลอนะ
อืม
ผัดสามเกลอให้หอม แล้วก็เอาสามชั้นลงไปผัด เห็นปะ
อืม
พอสามชั้นสุกก็
ไม่สุก
ยังไม่สุกเท่าไหร่ ใส่สับปะรดลงไป ผัดต่อ แกง หั่นมา ต้มส้มสับปะรด สามเกลอก็ ผักรากผักชีกระเทียม แล้วก็ พริกไทยใส่ให้ผัดให้หอมๆ เติมน้ำลงไป
ให้เดือด บ่มีฝา อ๋อยัง
เราจะเอาไส้นั่น
เดี๋ยวให้มันเดือดกัน
ให้มันเดือดเราย้ายไปใส่พุ่น เดี๋ยวเราปรุงรสด้วยอะไร
น้ำตาลปี๊บ
ให้ น้ำตาลปี๊บให้ออกรสชาติแบบใด
เกลือ เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน โอเค เปรี้ยวหวาน แต่สับปะรดหวานแล้ว ก็ลดน้ำตาลลง แซ่บมากเป็นแกงจืด